คิว แอนด์ เอ สิบ คำถามที่ลูกค้าถามเข้ามาบ่อยที่สุดค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ร้านตั้งอยู่ตรงไหน ร้านกุยลิ้มฮึ้งคลินิกค่ะ ตั้งอยู่ถนนพระรามสี่นะคะ ถ้ามาจาก เอ็ม อาร์ ที ให้ลงสถานี เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงแล้วก็ออกประตูหนึ่งค่ะ และเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ข้ามสะพานคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ สิ่งสังเกตอันแรกนะคะ ก็จะเห็นร้านบ้วนหยูจันก่อนบ้วนหยูจันก็เป็นร้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นร้านยาจีนอยู่ในเครือญาติเดียวกัน ในเครือบริษัทเดียวกันค่ะ ร้านบ้วนหยูจันจะอยู่ซ้ายมือ เมื่อเห็นร้านบ้วนหยูจันแล้วนะคะ ก็ให้เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเห็นร้านกุยลิ้มฮึ้งที่เป็นป้ายสีเหลืองนะคะ อยู่ทางขวามือค่ะ หรือถ้าใครมาโดยรถยนต์นะคะ ก็ง่ายๆเลยพิมพ์ใน Google Maps ค่ะว่ากุยลิ้มฮึ้งคลินิกแพทย์แผนจีน ก็จะเจอ location นะคะ แล้วก็มาตาม Google Maps ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครโดยสารโดยรถเมล์ประจำทางนะคะ ก็สามารถหาว่ารถเมล์อันไหนนะคะ ผ่านในส่วนของวัดไตรมิตรก็ได้นะคะ หรือว่าผ่านในส่วนของศาลเจ้าเฮ่งเจียก็ได้ค่ะ เพราะว่าศาลเจ้าเฮ่งเจียเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับกุยลิ้มฮึ้งเลยพอดีค่ะ สอง ต้องจองคิวไหมนะคะ คือที่ร้านนะคะจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือในส่วนของตรวจแมสรับยานะคะ แล้วก็ในส่วนของหัตถการฝังเข็มครอบแก้วกัวซานะคะ ถ้าในส่วนของตรวจแมสรับยาไม่ได้ทำหัตถการ ก็ไม่จำเป็นต้องจองคิวนะคะ ก็ให้เดินเข้ามา walk in รับบัตรคิวหน้าร้านและลงทะเบียนรอตรวจได้เลยค่ะ แต่ถ้าในส่วนของต้องการสนใจในส่วนการฝังเข็มครอบแก้วหัตถการต่างๆนะคะ ก็แนะนำจองเข้ามาทางไลน์ได้ค่ะ ทักถามแอดมินได้เลยนะคะ ว่ามีคิวว่างเมื่อไหร่วันไหนตอนเวลากี่โมง สามารถจองผ่านออนไลน์ได้ค่ะ สาม นะคะ ที่ร้านเปิดให้บริการวันไหน เวลาเปิดปิดกี่โมงค่ะ ที่กุยลิ้มฮึ้งคลินิกนะคะ ถ้าในส่วนของร้านยาจีนเนี่ยจะเปิดบริการวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ และก็จะหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ วันจันทร์ถึงเสาร์จะเปิด แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ ก็จะรับเคสสุดท้ายเนี่ยลงทะเบียนถึงเวลา สี่โมงเย็นค่ะ ในส่วนของคลินิกฝังเข็มนะคะ ก็จะเปิดบริการทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งค่ะ และก็รับเคสสุดท้ายเนี่ย ห้าโมงครึ่ง สี่นะคะ จุดสังเกตว่าร้านกุยลิ้มฮึ้งเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ให้สังเกตว่าเมื่อถึงศาลเจ้าเฮ่งเจียแล้วนะคะ ก็จะถึงร้านกุยลิ้มฮึ้งแล้ว เพราะว่าร้านของเราอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเฮ่งเจียเลยค่ะ อยู่ริมถนนพระรามสี่เลย และอยู่หลังวัดไตรมิตรนะคะ ห้านะคะ จอดรถได้ที่ไหนบ้าง คำถามยอดฮิตที่ถามเข้ามาเยอะมากๆเลย จอดรถนะคะ หนึ่ง สามารถจอดตรงข้ามร้านได้ชั่วคราวค่ะ ในระยะที่มองเห็นนะคะ หรือถ้ามีคนอยู่ในรถก็สามารถจอดได้เลยไม่เป็นไรค่ะ สองนะคะ สามารถเลยร้านไปนิดนึง สอง ซอยนะคะ ก็จะเจอซอยที่เขียนว่าซอยประดู่ มีร้านกะเพราขุนช้างอยู่หน้าปากซอย สามารถเลี้ยวขวาเข้าไปรับฝากรถได้นะคะ ชั่วโมงละ สี่สิบ บาท หรือในส่วนของสถานีรถไฟหัวลำโพงก็มีสถานที่รับฝากรถนะคะ เช่นเดียวกัน ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปฝากรถตรงไหน หรือว่าบอกแล้วก็ยังงงๆ ก็สามารถทักไลน์แอดมาหาทางร้านได้นะคะ เดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะส่งลิงก์ที่เป็นแนะนำที่จอดรถไปให้ค่ะ หก ค่ะ อากงออกตรวจทุกวันไหม และตรวจทุกเคสไหม คำถามนี้ก็ฮิตเช่นเดียวกัน อากงนะคะ ออกตรวจทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ และจะหยุดพักผ่อนในวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งโดยปกติอากงก็จะตรวจให้ทุกเคสค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงเลยนะคะ โดยปกติแล้วค่ะ เราก็จะมีทีมคุณหมอที่เป็นลูกศิษย์อากงตรวจก่อนในเบื้องต้นขั้นแรกนะคะ และเมื่อตรวจเสร็จแล้วนะคะ คุณหมอศิษย์อากงก็จะส่งต่อให้คุณหมออากงเป็นการตรวจซ้ำอีกทีนึงค่ะ สามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าอากงเนี่ยตรวจทุกเคสได้แน่นอนค่ะ เจ็ด ค่ะ สามารถรักษาโรคแบบไหนได้บ้าง โรคอะไรได้บ้างนะคะ ในส่วนของแพทย์แผนจีนเนี่ยสามารถรักษาได้หลากหลายอาการ หลากหลายกลุ่มอาการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับสมดุลนะคะ การอาการนอนไม่หลับ ปวดหัวไมเกรน มึนหัวเวียนหัวนะคะ หรือในส่วนของอาการปวดเมื่อย ออฟฟิศซินโดรม ก็แนะนำทำหัตถการฝังเข็มร่วมด้วยค่ะ หรือถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าอาการของตัวเองสามารถรักษาหรือว่าดูแลด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนได้หรือไม่นะคะ สามารถทักไลน์แอดนะคะ มาหาคุณหมอปรึกษาเพิ่มเติมกับคุณหมอได้เลยค่ะ คุณหมอที่ร้านนะคะ ก็จะคอยตอบคำถามให้คำปรึกษากับทุกคนค่ะ แปด ค่ะ ต้มยายากไหมนะคะ และต้มต้องใช้หม้อดินไหม ถามเยอะมากเหมือนกันค่ะ ต้มยาค่ะ สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องใช้หม้อดินแล้วนะคะ ถ้าที่บ้านมีหม้อสแตนเลสที่ใช้ทำกับข้าว สามารถใช้หม้อสแตนเลสได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครมีหม้ออลูมิเนียมค่ะ ก็สามารถใช้ได้ แต่จำเป็นต้องเป็นหม้ออลูมิเนียมที่อายุมากกว่า สิบ ปีค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีหม้ออะไรเลย หรือว่าไม่สะดวกที่จะต้ม หรือว่าไม่มีเตาแก๊ส ไม่มีเตาไฟฟ้า สามารถซื้อหม้อต้มไฟฟ้าอัตโนมัติที่ร้านได้นะคะ ก็จะเป็นหม้อต้มยาอัตโนมัติที่จะตัดไฟโดยอัตโนมัติเมื่อได้น้ำยาหนึ่งถ้วยแล้วค่ะ ก็คือใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็ไม่ต้องคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าใครกลัวว่ามารักษาและจะต้มยาไม่เป็นนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ที่ร้านเราจะมีเอกสารนะคะ แจกให้แล้วก็เป็นคำอธิบายว่าต้มยายังไง มีวิธีต้มแบบไหน และก่อนที่คนไข้จะกลับบ้านนะคะ เราก็อธิบายให้อีกรอบนึงค่ะ เมื่อกลับบ้านไปแล้วจำไม่ได้หรือว่าเอ๊ะ งงว่าต้องต้มแบบไหน สามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูคลิปวิดีโอสอนต้มยาได้อีกรอบนึงนะคะ หรือถ้าใครดูแล้วยังงงไม่เข้าใจสามารถทักมาใน ไลน์ แอดถามคุณหมอได้เลยค่ะ คุณหมอจะอธิบายวิธีต้มยาอย่างละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เก้า นะคะ นอกจากยาต้มที่ใช้รักษาแล้วเนี่ย ที่คลินิกมียาอย่างอื่นไหม ในบางคนไข้ที่ไม่สามารถจะกินยาต้มได้จริงๆเนี่ย ที่ร้านก็จะมีในส่วนของตำรับยาจีนที่เป็นแคปซูลที่คิดค้นโดยคุณหมออากงค่ะ ที่ท่านใช้รักษาคนไข้มาโดยตลอด สามารถที่จะแจ้งคุณหมอได้ถ้าไม่สะดวกจะกินยาต้มจริงๆ และถ้าคุณหมอตรวจอาการแล้วว่า โอเค คนไข้สามารถที่จะกินยาเม็ดได้นะคะ ก็สามารถที่จะทานรักษาโดยยาเม็ดได้ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าการรักษาด้วยยาแคปซูล ยาเม็ดที่เป็นตำรับสำเร็จรูปเนี่ยจะมีประสิทธิภาพแล้วก็มีระยะเวลาที่นานกว่าในการรักษาโดยยาต้มที่จัดเฉพาะบุคคลค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สิบ ที่ร้านมีบริการจัดส่งไหมค่ะ ที่ร้านมีบริการจัดส่งค่ะ สามารถที่จะสั่งยาทางไลน์ได้ และก็จัดส่งได้นะคะ ไม่ว่าจะส่งทาง Flash Kerry ไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส สามารถส่งได้หมดเลยค่ะ หรือจะส่งด่วนโดย ไลน์ แมน หรือ Grab Lalamove ก็สามารถส่งได้ จะให้ที่ร้านเรียกก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเป็นคนเรียกเองก็ได้เช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สิบ คำถามนะคะ ที่ลูกค้าถามเราเข้ามาบ่อยที่สุดค่ะ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามเพิ่มเติมนอกเหนือจาก สิบ คำถามนี้ ก็สามารถถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้กุยลิ้มฮึ้งดูแลสุขภาพของทุกคนตลอดมานะคะ บ๊ายบาย